สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างตรงนี้ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 กันยายนนะครับ วันที่ 10 กันยายนเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของโชคลาภกันบ้างนะครับ เราพูดไปแล้ว 4 หัวข้อก็คือ พื้นวาสนาตนุ ก็คือ พื้นวาสนาแหละนะครับ แล้วก็กระดุมพระการเงินกัมมะการงาน แล้วก็ปัตตนิความรักเนาะต่อไปก็เป็นภพโชคลาภนะครับ ก็คือลาภะนั่นเองเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังบอกไว้ก่อนว่าใครอยากรวยต้องฟังคลิปนี้นะครับราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ จุดกำเนิดตนุราศีสิงห์อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีสิงห์เนาะ ทีนี้เรามาดูที่ตั้งของภพลาภะก่อนนะครับในทางโหราศาสตร์ไทย ลาภะเนี่ยเป็นภพที่ 11 เป็นภพที่อยู่ไกลจากราศีเกิดลัคนากำเนิดมากๆเลย ผมจะไม่นับให้ดูนะครับมันเสียเวลาแต่เอาเป็นว่าดูตามปากกานี้นะครับตนุตรงนี้ใช่ไหมจุดกำเนิดของเรานี่ไปทางนี้นะครับดวงดาวโคจรไปทางนี้นะแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ลาภะดูกว่าจะถึงอ่ะครับเนี่ย นะครับก็จะถึงเป็นภพที่ 11 เป็นภพลาภะนั่นเองนะครับลาภะเป็นโชคลาภโชคลาภเนี่ยกว่าจะได้มันไม่ได้ง่ายนะครับเป็นราศีมิถุน มิถุนเนี่ยเป็นราศีปลายธาตุลมนะครับดาวประจำราศีหรือดาว เกษตรดาวเจ้าเรือนเนี่ยคือดาวพุธนั่นเองนะครับ ที่เรามาทำความเข้าใจกับโชคลาภของคนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์กัน ของคุณเนี่ยโชคดีหน่อยก็คือได้กระดุมพระกลาภะเป็นดาวดวงเดียวกันจึงหมายถึงทำให้เกิดความรวยได้ง่ายคนที่รวยง่ายมันจะมี2ราศีเท่านั้นก็คือราศีสิงห์กับคนราศีกุมอันนี้รวยง่ายสุดละนะครับถามว่าทำไมถึงรวยง่ายก็กระดุมพระกลาภะนี่แหละมันคือคำตอบนะครับกระดุมพระเนี่ยแปลว่าแก้แหวนเงินทองหรือเรียกว่าเงินก็ได้นะครับในปัจจุบันนี้เรียกว่าเงิน ลาภะคือโชคลาภโชคลาภที่ได้เป็นเงินไงคนอื่นได้โชคลาภเป็นงานงานต้องทำไหมครับเหนื่อยเนาะแล้วต้องลงมือทำด้วยแล้วต้องทำยาวนานอ่ะกว่าจะได้แต่เงินเนี่ยทำวันเดียวก็ได้ละทำชั่วโมงเดียวก็ได้ละอย่างเงี้ยครับมันรวยไวนะ ลาภะมันคือของที่ได้ง่ายมันจึงบอกว่าเป็นภพรวยของคนอยากรวยดูที่ภพลาภะ แต่เราต้องดูก่อนว่าพื้นดวงวาสนาเราให้มาแค่ไหนถ้าเรามีดาวคู่มิตรโอดีมากใครมีสุภเคราะห์อยู่ก็ดีแต่ต้องไม่มาจากเรือนอริมรณะวินาศและต้องไม่สัมพันธ์กับดาว คู่ศัตรูด้วยนะครับมันถึงจะดีจริงๆอันนั้นนะคือแบบมีสิทธิ์ร่ำมีสิทธิ์รวยยิ่งได้ตำแหน่งได้ยิ่งดีนะครับอย่างเช่นดาวพุธเป็นเกษตรอย่างเงี้ย นะครับหรือ อาทิตย์เป็นราชาโชคอย่างเงี้ยครับในเรือนลาภอย่างเงี้ยโอเคดีนะครับเพราะว่าตนุลาภะเนาะก็คือตัวเองเนี่ยเป็นโชคเป็นลาภด้วยนะครับมือขึ้นนะครับเป็นคนทำอะไรก็จับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเนี่ยเห็นไหมครับใครเกิดลัคนาสิงห์แล้วเกิดราศีมิถุนเนี่ยอันนี้ดีมากนะครับเพราะว่าเป็น ตนุราชาโชคเนาะ แล้วได้ลาภะอีกต่างหากโอ้โหมันดีเวอร์นะครับกระดุมพระก็ลาภะอีกนะครับแต่ต้องไม่มีดาวบาปเคราะห์เล็งหรือเบียนนะครับ แล้วก็กลุ่มด้วยไม่งั้นคุณก็จะเป๋ไปกลางทางก็คือลดอำนาจลดทอนความดีงามลงมาก็แปลว่าคุณอาจจะแบบ มีปัญหาในเรื่องด้านนั้นนะครับคือดีส่วนดีร้ายส่วนร้ายแยกกันนะครับไม่คือโหราศาสตร์อย่าเอาไปลบชนลบและบวกนะไม่เอานะครับอย่าใช้กฎนั้นเราใช้กฎคำว่าดีส่วนดีร้ายส่วนร้ายแยกกันนะครับดีว่าไปร้ายว่าไปนะครับ ทีนี้ ลาภะเป็นดาวพุธพุธแปลว่าปาก คำพูดสื่อสารนะครับ ก็คือโชคลาภมาจากคำพูดพูดจาให้ดีพูดจาให้ มี หลักมีการมีหลักมีฐานดาวพุธมาจากราศีกันเนี่ยเป็นหลักเป็นฐาน พูดจาเรื่อยๆมันก็ได้ ก็จริงแต่ว่าพูดจาเป็นหลักเป็นฐานมันจะได้เงินนะครับดังนั้นอยากได้ลาภเป็นเงินคือถ้าพูดมันก็คือมีเสน่ห์เฉยๆลาภะมันแปลว่าเสน่ห์นะครับหมายความว่ามันคือโชคช่วยไงก็คือเสน่ห์ ก็คือพูดก็มีเสน่ห์ให้ หมายถึงว่าพูดจาเฉยๆพูดจาแบบ พูดเรื่อยๆพูดขอไปทีอะไรเงี้ยมันก็ดีดีทั้งคู่แหละดีทั้งพูดจาเรื่อยๆหรือพูดจาแบบเป็นหลักเป็นฐานพูดจาดี พูดจาเรื่อยเจื่อยไปมันก็ดีแต่มันจะได้แค่ตัวเองหมายถึง ได้ดูดีมีภาพลักษณ์อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าพูดจาเป็นหลักเป็นฐานจะได้ตังค์ด้วยนะครับดังนั้นพูดจาเป็นหลักเป็นฐานจะได้เงินแล้วก็รวยได้นะครับแต่ถ้าพูดจาเรื่อยไปมันก็ทำให้เราอะแค่ดูดีดูในสายตาคนอื่นก็แค่นั้นนะครับแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรมันไม่ได้ทำให้เราแบบ จริงอยู่มันได้หน้าได้ตาได้อะไรเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้เงินเนาะอยากได้เงินไหมล่ะ ไม่ใช่ได้แต่หน้าแต่เงินไม่ได้เนาะมันก็ไม่โอเคถูกปะดังนั้นเราก็ควรได้ทั้งสองนะครับก็ควรทั้งพูดจาให้มันเป็นหลักเป็นฐานด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวแนะนำนะครับแนะนำว่าการเสริมลาภของคนราศีสิงห์ว่าอยากให้มีโชคมีลาภทำยังไงนะครับวิธีการเสริมลาภก็ไม่ยากก็ดูตำแหน่งดาวพุธนี่แหละ ดาวพุธเนี่ยมันแปลว่าปากดังนั้นเนี่ยพูดจาให้ดีพูดจาแบบ สุภาพพูดจาให้เป็นหลักเป็นฐาน พูดจาให้มี เขาได้อยู่ในครรลองของธรรมนะครับพูดจาให้เป็นธรรมพูดจาให้ ดู พูดจาด้านดีแล้วกันพูดง่ายๆพูดจาด้านดีๆนะครับเจรจาพาทีก็ถือว่าโอเคก็จะเกิดโชคเกิดลาภดาวพุธยังหมายถึงสติอีกด้วยนะครับการที่มีลาภไม่พอมันต้องมีสติ ควบคุมและกำกับเพราะอะไร ถ้าเผื่อเราหลงในลาภมากเกินไปมันจะเป็นราหูเนี่ยเขาเรียกว่าลุ่มหลงมัวเมานะครับพอลุ่มหลงมัวเมามันก็ทำให้ชีวิตพังได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า พระหัสดีเป็นมรณะหมายถึงว่าคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยนะครับถ้าขาดมันไปอ่ะมันก็จะลำบากนะครับก็จะเป็นมรณะคือเสียหายนั่นเองนะครับเกิดเรื่องเสียหายแล้วมันเล็งการเงินเห็นไหมครับเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า ต้องอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมที่ดีแล้วมันจะได้มาเรื่อยๆปุตตะ โชคลาภจะมาเรื่อยๆหรือการเงินจะได้มาเรื่อยๆนะครับเพราะมันเล็งโชคลาภเห็นไหมครับ ได้เรื่อยๆ ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับก็จะดีนั่นเองอีกอย่างหนึ่งอุปสรรคขวางกั้นเนี่ยเป็นอริเห็นไหมครับดาวเสาร์มันเลยทำให้เหนื่อยหนักนะครับเราจะต้องแบกภาระจะต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับถ้าเผื่อเราไม่ระมัดระวังเราไม่อยู่ในครรลองคองธรรมไม่อยู่ในศีลในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎตามระเบียบนะครับ พฤหัสเนี่ยมันมาจากราศีธนูกับราศีมีนเนี่ยมันเป็นการควบคุมการจัดการการบริหารดังนั้นจึงหมายความว่า ทุกอย่างต้องอยู่ในกฎระเบียบกฎหมาย กฎจารีตประเพณีกฎ ประเพณีวัฒนธรรมนะครับคือพวกนี้เลยเรียกว่าภพสุภะของดวงโลกนะครับมันเป็นกฎที่เราต้องอยู่ภายใต้ตรงนี้ทุกคนก็อยู่แล้วนั่นแหละแต่ว่าก็ทำต่อไปอย่าไปนอกกฎนอกเกณฑ์นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีด้านเสียหายด้านการเงินตามมานะครับแล้วทำให้โชคลาภนั้นอับเฉากลายเป็นว่าไม่มา แทนจะได้แทนจะรวยกับไม่มีโชคไม่มีลาภไม่รวยง่ายนะครับ หรือรวยแล้วมีปัญหาตามมาทีหลัง คือพูดง่ายว่าไม่ได้ใช้ตังค์นะครับ ไปอยู่ใน มุ้งสายบัวนะครับประมาณนั้นเพราะว่าทำผิดไงดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังคือเงินเนี่ยอย่าโลภเกินไปเพราะว่าถ้าโลภปุ๊บเนี่ยมันเข้าไปอยู่ใน มุ้งสายบัวเนาะแล้วมันไม่ได้ใช้ตังค์นะครับบางทีถูกยึดทรัพย์อย่างเงี้ยครับต้องระมัดระวังนะดังนั้นการที่ได้มากเกินไปมันไม่ได้จะคุ้มหรอกครับ เพราะว่าได้มาเท่าไหร่โกงคนอื่นมาเท่าไหร่มันก็ต้องคืนให้คนอื่นเข้าไปมันก็เป็นกฎธรรมชาติอะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไปเอาของคนอื่นเข้ามาสุดท้ายก็ต้องคืนเข้าไป ถ้าได้มาด้วยความยากลำบากด้วยความที่เราต้องแลกอย่างเราทำงานเราต้องแลกถูกไหมครับเราต้องใช้แบบความพยายามความทุ่มเทการเรียนรู้การลงมือทำความคิดสองมือ หนึ่งสมองของเราเนี่ยต้องคิดออกมากว่าจะได้มาเงินยากลำบากอันนี้ก็ต้องแลกมามันก็ถือว่าเป็นเงินที่สุจริตธรรมเนาะแล้วก็เป็นเงินเย็นไม่ใช่เงินร้อนนะครับถ้าได้มาจากชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยมันก็คือเงินร้อนอีกอย่างหนึ่งพอร้อนมาก็ร้อนไปถูกไหมครับมันก็จับได้ไม่ทนไม่นานสุดท้ายมันก็ต้องปล่อย ดังนั้น ลาภนั้นเป็นลาภร้อนหรือเงินร้อนนั่นเองสุดท้ายก็ต้องคืนเขาไปเนาะด้วยอำนาจของภพวินาศก็คือทำลายล้างนั่นเองดังนั้นเนี่ยอยู่ในตามจริยธรรมก็จะทำให้เรานั้นดีเพราะว่าอาทิตย์กับพฤหัสเนี่ยเขาถูกกันเนาะ มันเป็นดาวคู่มิตรกันดังนั้นเนี่ยทำไปด้านดีแล้วจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนนะครับไปในทางที่ดีเพราะว่าเป็นดาวที่จะต้องมาแมทกันในทุกปีอยู่แล้วนะครับดาวพฤหัสบดีรออยู่ใน1ปีนั่นน่ะอย่างเช่นตอนนี้ใช่ไหมดาวอาทิตย์ก็จะโคจรไปอยู่ในราศีพฤษภก็คือเดือนพฤษภาคม ในปี ที่หมายถึงปีนี้ที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะเป็นปีหน้าด้วยในเดือนพฤษภาคมเนาะ ก็เดี๋ยวลงมาราศีมิถุนปุ๊บเนี่ยก็จะได้อีกก็คือเดือนมิถุนายนแล้วก็ มิถุนายนของปี ถัดไปใช่ไหมจะได้นั่นแหละปีหน้านั่นแหละเดี๋ยวก็เตรียมตัวรับอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยและอาทิตย์เป็นราชาโชคกุมพฤหัสที่อยู่ในเรือนลาภมันปังเวอร์นะครับปุตตะลาภะไงลงทุนแล้วก็ได้เงินกลับมาเพราะเป็นราชาโชคได้แบบ เป็นเข่งนะครับเป็นกอบเป็นกำเนาะดังนั้นเนี่ยเสริมให้ก็คือ พยายามพูดจาให้ดีพูดจาให้สุภาพพูดจาให้เป็นหลักเป็นฐานแล้วเราจะได้เงินได้ตังค์ได้ สิ่งดีๆนะครับเพราะว่า และอย่างหนึ่งชื่อเสียงของเราเนี่ยเอาไปต่อยอดการเงินได้ดีด้วยนะครับเพราะว่าเป็นดาว ที่สัมพันธ์ที่ดีแก่กันอาทิตย์กับพุธเป็นดาวที่อยู่ใกล้กันมากในระบบสุริยจักรวาลนะครับถ้าตั้งเอาอาทิตย์เนี่ยเป็นแกนกลางในระบบสุริยจักรวาลใช่ไหมครับดาวพุธจะเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดและซึมซับ ความร้อนของดวงอาทิตย์ไว้มากที่สุดจึงมีฉายาที่ว่าเตาไฟแช่แข็งนะครับ มันดูความย้อนแย้งนะคำว่าเตาไฟกับแช่แข็งเนี่ยนะครับ เตาไฟหมายถึงด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์เนี่ยจะเป็นเตาไฟหมายถึงร้อนมากร้อนจนหลอมละลายทุกสิ่ง แต่พอ อีกด้านหนึ่งที่หันออกจากดวงอาทิตย์มาทางโลกนะครับมันจะเป็นน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งตัวนี้ คนโบราณฉลาดที่บอกว่าดาวพุธเป็นธาตุน้ำเพราะว่านั้นน้ำแข็งนะครับมันส่องมายังโลกนะครับก็เลยทำให้เป็น ธาตุน้ำนั่นเองเห็นหรือยังคือด้วยความฉลาดของโบราณว่ารู้ด้วยว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำนะครับ เพราะว่านี่แหละก็คือเตาไฟแช่แข็งนะครับโดยที่วิทยาศาสตร์มาหาได้ทีหลัง มารู้ทีหลังแต่ไม่ได้แปลว่ารู้จริงหรอกถ้าใครไม่เข้าใจสรีระของดวงดาวหรือ ธาตุของดวงดาวหรือความเป็นจริงของดวงดาวมันเอามาตีความพยากรณ์ได้เยอะถ้าใครที่รู้จักใครที่เรียนดาราศาสตร์ใครที่สนใจดาราศาสตร์เหมือนผมเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เรียนนะครับแต่ชอบดาราศาสตร์มาตั้งแต่เด็กคือหมายถึงว่าจำได้เลยว่าป.5 ป.6 เนี่ยผมชอบมากวิชาดาราศาสตร์นะครับเกี่ยวกับดวงดาวดาวเคราะห์เนี่ยมันมีพื้นฐานมาก่อนนะครับมันมี เชื้อตรงนี้มาก่อนแล้วเราถึงไม่แปลกที่มันอยู่จุดนี้ได้เพราะว่าชอบ เรื่องดวงดาวมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ ดังนั้นเนี่ย ธรณีวิทยาอย่างเงี้ยเรื่องเพชรเรื่องพลอยเรื่องอัญมณีเนี่ยก็ชอบนะครับ เพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับการเสริมดวงนะครับในทางอินเดียเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเป็นแต่จริงทางไทยก็มีแต่ไทยไม่ค่อยให้ความสำคัญมากไม่เป็นแบบกิจจะเท่าไหร่ไม่เหมือนอินเดียอินเดียเขาจะบอกว่าให้ใส่อัญมณีเนี่ยเสริมดวงเลยหรือแก้ดวงด้วยการเสริมอัญมณีแต่อัญมณีอย่างที่ว่าแหละมันแพงนะมันยากโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้สังเคราะห์เพียบเนาะ ก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมยากมากแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าได้จริงมันก็ดี แต่มันก็อย่างก็ อินเดียเขาบอกว่าห้ามมีตำหนิเลยนะคือต้องส่องดูข้างในเนื้อต้องห้ามแตกห้ามเผาห้ามอะไรทั้งอย่างคือต้องเป็นพลอยดิบเท่านั้นแล้วต้องสวยนิ้ง เดะนะครับแล้วต้องขึ้นเรือนนี้ตัวเงินกับตัวทองเท่านั้นนะห้ามขึ้นจากโลหะ อื่นๆไม่ได้นะครับต้องเป็นเงินกับทองเท่านั้นแล้วต้องคำนวณหาด้วยว่าเราต้องใช้เงินหรือใช้ทองไม่ได้หมายถึงคนเราจะใช้เงินหรือใช้ทองได้นะครับแล้วจริง personal color ก็สามารถ รู้ได้ว่าเราชอบเงินหรือชอบทองก็แค่เอาทองหรือเอาเงินเนี่ยผ้าสีเงินกับผ้าสีทองมาทาบตัวแล้วมันมีออร่าบนใบหน้าก็ถือว่าใช้เงินหรือใช้ทองก็ได้อย่างเงี้ยครับของผมใช้ทองเพราะว่าเรารู้ตัวว่า คือแต่ผมแอบชอบเงินมากกว่านะแต่ว่า คืออย่างที่บอกแหละ personal color เขาบอกว่าอย่าเอาสีที่ชอบแต่เอาสีที่ใช่นะครับก็คือทองมากกว่านะครับแต่ทองก็โอเคไม่คือทองมันดูเด่นดู โอเวอร์ครับเวลาใส่อยู่บนตัวผมมันต้องดูโอเวอร์เนาะแต่ว่า มันก็โอเคแหละมันขับผิวมันดูดีแต่เราเป็นผู้ชายเนาะมันดูแบบ ออร่าเวอร์อ่ะนี่ก็เลยแบบ ก็เอาเงินดีกว่าไหมมันจะได้ดูไม่เจิดจรัสมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตามจริงเราถูกกับทองมากกว่านะครับประมาณนั้นโอเคก็เอาไปหากันได้ก็คือเอาผ้าเงินผ้าทองหรือใส่แหวนก็ได้ครับเวลาไปร้านทองเนี่ย ลองหาแหวนเงินกับแหวนทองแหวนเงินไม่มีก็ใช้โลหะปกติดูก่อนก็ได้นะครับแล้วลองสวมวัดดู ว่าอันไหนเหมาะกว่ากันอย่างเงี้ยครับอันไหนมันดูเหมาะสมกว่ากันก็สามารถเป็น อัญมณี หรือสิ่งที่มาทำให้เสริมตัวเราได้นั่นเองนะครับก็เอาไปใช้กันได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ